สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาแกะกล่อง OPPO Reno7 Z 5G นะครับ นี่กล่องใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นกล่องของแถมเพื่อนๆดูสิ ซื้อมือถืออะ ราคาเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าของแถมมากล่องเบ้อเร่อเลยกล่องใหญ่กว่ามือถืออีกนะครับเนี่ย โดยของแถมนี่เราบอกของแถมก่อนเลยนี่ผมต้องหยิบออกมาให้ดูเลย นี่นะครับ ของแถมสำหรับคนที่ pre-order นะครับ ก็จะได้รับตัวกระเป๋า Sport Premium Sport Bag ไปนะครับ นี่เห็นไหมมีสลักตา Oppo ด้วยอย่างเท่เลยนะครับ ก็กระเป๋าใบใหญ่นะ แล้วก็ดูเป็นกระเป๋าที่คุณภาพดีเลยล่ะ ก็ไว้ใส่ข้าวของต่างๆเวลาไปเที่ยวได้นะครับ อันนี้เป็นของ pre-order ที่เพื่อนๆที่ pre-order OPPO Reno7 Z 5G จะได้รับไปนะครับ เอาออกก่อนละกัน เอาละเรามาถึงตัวพระเอกของเรานะครับ OPPO Reno7 Z 5G นะครับ ตัวนี้ก็ เป็น Reno Z Series เนาะก็ถือว่าราคาก็จะเบากว่า OPPO Reno 7 5G กับ OPPO Reno 7 Pro 5G นะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเข้าถึงเขาได้ง่ายขึ้น ตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ ผมว่ามันก็สวยงามแปลกตาอย่างแรกเลยนะครับ คือเขามาดีไซน์เหลี่ยมเลยนะ ดีไซน์เหลี่ยมก็คือเป็นดีไซน์แบบว่าที่ช่วงนี้เขากำลังฮิตๆกันนะครับ OPPO Reno 7 Z 5G มาในดีไซน์แบบนั้น แล้วก็ตัวฝาหลังที่ผมได้รับมาเนี่ยสีแบบว่าสะเดวมากนะครับ สีเขาชื่อว่า Rainbow Spectrum นะครับ ก็คือมันเป็น Oppo Glow แบบนึงแหละ แล้วก็จะมีความแบบเป็น matte matte นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะ แล้วก็มันมีเฉดสีไล่มาเนี่ย จากมุมมองที่ผมมองเครื่องไม่รู้เพื่อนๆเห็นเป็นสีอะไรก็ลองคอมเมนต์กันนะ มุมมองที่ผมมองเนี่ยเหมือนสีชมพู สีเหลืองนะครับ ไล่มาเป็นสีน้ำเงินโอ้สวยงามดีดูแตกต่าง ดูแปลกตาไปดี แล้วก็ดีไซน์ดูเรียบๆสำคัญคือตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีทั้งความบางแล้วก็ความเบานะครับไอตัวสี Rainbow Spectrum เองเนี่ยความบางเขาอยู่ที่ 7.55 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็งานประกอบผมว่าดูดีนะ ดูแน่นหนา ดูแบบแข็งแรงดูพรีเมียมเลยล่ะงานประกอบกับการออกแบบของเขาเนี่ยด้วยการที่ใช้ Material เป็นแบบ matte เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็มีตัวกล้องอยู่ โมดูลกล้องผมว่ารอบนี้วางค่อนข้างลงตัวนะครับ ดูไม่เยอะไม่รกจนเกินไปนะครับ ตัวกล้องนี้บอกสเปคกล้องเลยละกันตัวนี้นะครับ เป็นกล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีตัว Depth Camera 2 ล้านพิกเซลกับตัว Macro Camera 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็มีแฟลช LED มาให้ เอาละทีนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว Full HD Plus นะครับ สีสันจอสดใสนะครับ แต่ว่าอัตรา refresh เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น 90 Hz นะ เพราะฉะนั้นเรื่องความลื่นมันก็จะอยู่ในระดับสมาร์ทโฟนปกติมาตรฐานนะครับ ส่วนของหน้าจอด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งของตัวกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องหน้าระดับมาตรฐานของสมาร์ทโฟนระดับราคาประมาณนี้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่อง 173 กรัม ผมว่าสบายๆนะครับ แล้วก็สีอย่างที่บอกไปนะ สีนี้ก็คือ Rainbow Spectrum นะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีดำก็คือชื่อสีว่า Cosmic Black นะครับ นอกจาก OPPO Reno7 Z 5G เขาจะมาพร้อมกับฝาหลังที่ค่อนข้างสวยงามแล้วนะครับ มันมีลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับ ก็คือตัว Dual Orbit Light นะครับ เวลาที่เพื่อนๆชาร์จไฟหรือว่ามีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเขาจะมี วงแหวนไฟ LED โผล่ขึ้นมารอบกล้องนะครับนี่อย่างเท่เลยนะครับ ก็จะมีขึ้นกล้อง 2 ตัวตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาสมมติถอดสายชาร์จมันก็จะไม่มีใช่ไหมพอผมเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บเครื่องมันชาร์จเห็นปะมันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับ นี่คือสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัว OPPO Reno7 Z 5G นะครับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ตัวนี้บางๆนะแบตเตอรี่ความจุ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SuperVOOC ด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบครันนะ แล้วก็ OPPO เขาก็ให้ตัวอะแดปเตอร์มาอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์ 33 วัตต์ SuperVOOC นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จแบบ USB Type C to Type A แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเคสนะครับ Oppo เขาก็ให้เคสมาด้วยนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ เรียกว่าแกะออกมาก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ฟิล์มกันรอยติดมาให้ตั้งแต่ที่หน้าจอแล้วนะครับ ก็หน้าจอเขาก็มีฟิล์มกันรอยติดมาให้ตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ก็ถือว่าครบครัน ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 695 5G เพราะฉะนั้นตัวนี้เชื่อมต่อ 5G ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งาน 5G กันได้เลย แล้วก็ RAM นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 8 GB นะครับ พร้อมกับตัวฟีเจอร์ RAM Expansion นะครับ สามารถเพิ่ม RAM ในระบบได้ แล้วก็ความจุในตัวเครื่องนะครับ เขามีความจุให้ใช้งานกันอยู่ที่ 128 GB นะครับ สเปคโดยรวมผมว่าดูลงตัวนะ แล้วก็ดูน่าใช้งานตั้งแต่ตัวดีไซน์เลย เพื่อนๆดูดีไซน์เป็นแบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย มันก็ตามสมัยนิยมนะครับ ดูทันสมัยนะ แล้วก็เรื่องของงานประกอบมันดูแน่นหนาแข็งแรงอยู่แล้วสมาร์ทโฟน Oppo นะครับ แล้วที่สำคัญคือผมว่าสีข้างหลังสวย แล้วก็ตัวโมดูลกล้องเองก็ถือว่าทำออกมาได้ดีผมว่ารอบนี้วางโมดูลกล้องสวยงาม แล้วมันก็ดูแบบว่าดูเป็นกล้องที่แบบระดับโปรนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ 64 ล้านนะครับ มี macro แล้วก็มี depth มาให้ ไม่มี ultra wide มาให้นะสำหรับ OPPO Reno7 Z 5G นะครับ พอร์ตชาร์จ ให้ดูนิดนึงนะครับ พอร์ตชาร์จก็ USB Type C นะครับ แล้วก็พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมีมาให้ใช้งานนะครับ เหมือนกันเลย ส่วนการสแกนลายนิ้วมือตัวนี้นะครับเขามีสแกนนิ้วใต้หน้าจออยู่นะครับ ก็สามารถใช้ในการปลดล็อกตัวเครื่องได้ ก็ถือว่า พอได้อยู่นะสเปคของตัวนี้นะครับ โดยรวมแต่ว่า ส่วนตัวผมเองก็ด้วยความที่ยังไม่ทราบราคาก็ยังไม่สามารถฟันธงอะไรได้นะครับ เดี๋ยวไว้ตัวราคาเนี่ยเขาจะเปิดราคากันสัปดาห์หน้านะครับ พร้อมกับ Full Review ของเราก็จะปล่อยช่วงสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกันผมมอบเครื่องให้น้องแอมไปรีวิวต่อได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ อาจจะสงสัยว่าเอ้ยตัวนี้ถ่ายเซลฟี่เป็นอย่างไรนะครับ หรือว่าถ่ายตัว IG Story เป็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องแอมเก็บ feedback แล้วก็ไปตอบให้ในรีวิวนะครับ ก็สำหรับตัว OPPO Reno7 Z 5G ที่มาพรีวิวให้ชมกันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจาก OPPO Reno7 Z 5G นะครับ ในวันนั้นเนี่ย OPPO เขาจะเปิดตัวอุปกรณ์อีก 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ OPPO Watch Free นะครับ เป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นย่อมเยาวแล้วกันนะครับ ในราคาที่เขาบอกว่าใครๆก็เข้าถึงได้ด้วยนะครับ เป็นสมาร์ทวอทช์หน้าตาแบบนี้ คือถือว่าได้สมาร์ทวอทช์ที่จอค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาเองก็คือรองรับการ track การนอนหลับ แล้วก็ตัวนี้วัด SpO2 ได้นะครับ ก็คือโควิดยังไม่หมดนะ SpO2 ก็ยังถือว่าเป็นของที่จำเป็นอยู่นะครับสำหรับ ในการตรวจเช็คว่าโอเคตอนนี้เรามีออกซิเจนในเลือดวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าออกซิเจนในเลือดมันต่ำมากไปก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับก็สามารถเช็คได้แล้วก็ใช้ออกกำลังกายก็ได้นะครับแจ้งเตือนต่างๆตัวนี้ก็ทำได้ราคาก็ถือว่า น่าจะไม่ได้แพงมากนะตามที่เขาบอกผมมานะครับเดี๋ยวไว้ลุ้นราคาในงานเปิดตัวกันอีกทีนึงนะครับนี้มา preview ให้ชมกันก่อนนะครับตัว Oppo Watch Free นี่ก็ ตัวสายมันเองอะครับวัสดุมันจะเป็นเหมือนหนังเทียมนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่หนังนะก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้แหละแล้วก็สลักของเขาก็เป็นสลักแบบเหมือนสายนาฬิกาเลยนะครับก็กดสลักนี้แล้วก็ถอดเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเปลี่ยนสายได้ด้วยแล้วก็ระบบชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กแต่ว่ามันต้องเป็น connector เฉพาะทางของเขานะก็จะมีอะแดปเตอร์แถมมาให้ในกล่องแหละเป็นสายชาร์จแล้วกันนะครับแล้วก็เราใช้อะแดปเตอร์ร่วมกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งที่เปิดตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งมาให้ผมนะอันนั้นเป็น Oppo Enco Air 2 นะครับเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ของทาง Oppo เขาเองนะครับเอาละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว OPPO Reno7 Z 5G นะเดี๋ยวผมขอบอกโปรโมชั่น Pre-order กันก่อนเลยนะครับราคาผมยังไม่ทราบจริงๆแต่ว่าโปรโมชั่น Pre-order เนี่ยเขาบอกว่า เพื่อนๆเนี่ยสามารถจอง OPPO Reno7 Z 5G เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงวันที่ 2 มีนาคมเลยแล้วก็พอคนที่จองไปเนี่ยก็จะได้รับของแถมมูลค่ารวมถึง 7,499 บาทนะครับก็จะมีตัวบัตร EVIP Card นะครับมีประกันจอแตกด้วยนะครับแล้วก็ประกันตัวเครื่องนะครับแล้วก็สำคัญก็คือไอ้เจ้ากระเป๋าตัวนี้แหละกระเป๋าเนี่ย Oppo Sport Bag นะครับเป็น Premium Sport Bag แล้วกันนะครับตัวนี้ก็มันจะเป็นเหมือนกับพื้นผิวข้างนอกจะเหมือนหนังนะครับก็ไว้ใช้เวลาไปยิมก็ได้หรือว่าใส่เสื้อผ้าเวลากลับบ้านแล้วก็เงี้ยถือขึ้นเครื่องก็ไม่ต้องไปโหลดใต้กระเป๋าก็ยังได้นะครับน้ำหนักมันก็น่าจะโอเคอยู่ตัวนี้ก็แถมไปให้เลยเฉพาะคนที่ pre-order เท่านั้นนะครับก็ไป pre-order กันได้นะวันที่ 25 กุมภาถึง 2 มีนาคมนี้นะครับส่วนใครสงสัยอะไรก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับคอมเมนต์ไว้เลยคอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องแอมไปอ่านแล้วก็ไปตอบข้อสงสัยของ OPPO Reno7 Z 5G กันใน Full Review นะครับสัปดาห์หน้าเจอกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยสวัสดีครับ